New Women ยังคงเดือดอย่างต่อเนื่องครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay ครับ วันนี้ครับเอาข่าวจากฟากฝั่ง Billboard มาฝากกันหน่อยนะครับ ก็มาพูดถึงผลงานอย่าง New Women นั่นเองครับ ผลงานของ Lisa แล้วก็เพื่อนซี้โรซาเลียนะฮะ ถามว่าซี้แค่ไหนนะครับ เมื่อวานหลายๆคนน่าจะได้เห็นในไลฟ์ไปแล้วนะครับ ว่าทั้งสองคนเนี่ยโอ้โหซี้กันมากมายสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ และด้วยความที่รวมกำลังกันแบบนี้ครับ ส่งผลให้เจ้า New Women เนี่ยเพลงใหม่ล่าสุดแกะกล่องของน้องเนี่ยขึ้นไปอยู่ครับอันดับหนึ่งในโพลเพลงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับของ Billboard เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็จะมีการวัดคะแนนด้วยนะครับ เขาบอกว่าซิงเกิลนี้เนี่ย New Women เนี่ยกวาดคะแนนโหวตไปได้ถึง 54%ครับจากแฟนเพลงทั่วโลกนะครับ ซึ่งความยิ่งใหญ่อยู่ที่บรรทัดนี้นั่นเองนะครับ เขาบอกเลยนะครับว่าซิงเกิล New Women เนี่ยเอาคะแนนโหวต 54%เนี่ยชนะครับ ชนะผลงานเพลงใหม่จากศิลปินชั้นนำอย่าง Lady Gaga และ Bruno Mars นะฮะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางด้าน Lady Gaga กับ Bruno Mars เนี่ยก็มีการปล่อยเพลงใหม่ออกมาเช่นกันนะครับ ชื่อว่าเพลง Die With a Smile นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า Lady Gaga กับ Bruno Mars เนี่ยก็เป็นศิลปินชื่อดังนะครับ โอ้โห โด่งดังมากมายนะครับ แล้วการปล่อยเพลงออกมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้เวลาห่างกันไม่เยอะด้วยครับสำหรับศิลปินทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้ง Lisa โรซาเลียแล้วก็ Bruno Mars กับ Lady Gaga นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าในส่วนของ New Women เนี่ยสิ่งที่ต้องพูดถึงกันทุกคลิปเลยก็เป็นในเรื่องของ MV นั่นเองนะครับ ที่มีการทำธีมแบบ Y2K เนอะต้องบอกเลยว่ามันช่างสดใสงดงามนะครับ แล้วก็แอบแฝงไปด้วยเรื่องราวอะไรมากมายนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผู้คนเนี่ยถูกใจแล้วก็ชอบในส่วนของ MV มากมายนะครับ คือแอดส่วนตัวเนี่ยก็ชอบมากๆครับ แล้วก็ชอบหลาย ๆ เรื่องที่น้องสื่อออกมาด้วย มันสมกับคำว่า New Women จริง ๆ นะครับ ซึ่งเพลงนี้ครับอย่าง New Women เนี่ยก็ปล่อยออกมาตาม Rockstar นะครับ ใช้เวลาแค่ไม่นานน้องก็ออกเพลงใหม่เลยนะครับ ซึ่ง New Women เนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับด้วยคะแนน 54%นะครับ ส่วนอันดับ 2 ที่รองลงมาโดนแซงหน้าไปนั่นก็คือ Die With a Smile ของ Lady Gaga แล้วก็ Bruno Mars นั่นเองนะครับ ในส่วนของ Lady Gaga กับ Bruno Mars เนี่ยได้คะแนนโหวตทั้งหมด 36%นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าความเซอร์ไพรส์มันอยู่ที่การปล่อยเพลงของทั้งสองฝั่งนะครับของ Lady Gaga ของ Lisa เนี่ยมีส่วนต่างบวกลบกันประมาณ 12 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห คือแบบรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ยินดีแทน Lisa กับโรซาเลียมากมายนะครับ เอาจริงๆ ถ้าพูดถึง Lady Gaga กับ Bruno Mars เนี่ย ถ้าว่ากันตามตรงเลยนะครับ คือเขาเนี่ยโด่งดังมานานมากๆนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นศิลปินเบอร์ใหญ่มากๆเช่นกันนะครับ คือถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยมันเป็นเหมือนกับคนละยุคนั่นเองนะครับ ในส่วนของ Lady Gaga กับ Bruno Mars เนี่ยเขาก็เป็นยุคก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่ง skill ของเขานี่เยอะแยะมากมาย แล้วก็ความโด่งดังเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ได้แพ้น้องเราเหมือนกัน แต่ว่าในส่วนของน้องเราเนี่ยต้าวลิสเนี่ยก็เป็นยุคใหม่นะครับ แล้วก็ มีความ Impact แล้วก็ความโด่งดังในยุคของ Lisa เนี่ยก็เรียกได้ว่าสามารถจะท้าชนกันได้แบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้น้องกับ New Women เนี่ยขึ้นไปอยู่ top สุดกันแบบนี้เลยนะครับของประจำสัปดาห์ใน Billboard นั่นเองนะครับ อ่ะก็อัปเดตเรื่องดีๆให้ฟังกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้แอดเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน